วัสดีค่ะทุกคน หนูอูรุนมาอีกแล้วนะ
ใช่
ชื่นใจก่อน วันนี้หนูเอลีนจะมา คุยอะไรให้เพื่อนๆฟังลูก อ๋อวันนี้หนูเอลีนน่ะสั่งซื้อไฟนะ ไฟติดจักรยานนะจาก lazada มาเนาะ เพราะว่าเราอ่ะขี่สกูตเตอร์ตอนกลางคืนหัวค่ำบ้างนะกลางคืนบ้าง แล้วก็ตอนเช้ามืดบ้างที่มัน มืดๆเนี่ย แล้วเราก็เห็น หลายๆคนเนาะลูกเนาะที่ เขาปั่นจักรยานน่ะแต่เขาไม่มีไฟอ่ะ เขาไม่มีไฟติดข้างหลัง มันอันตรายเนาะ มันอันตรายสำหรับเราว่าเราอาจจะไปพุ่งชนเขาได้ เราก็เลยตัดสินใจลองซื้อจาก lazada มา 12 อันนะ เราสั่งซื้อ 12 อันเนี่ย มาจาก มันส่งมาจากไทยนั่นแหละเนาะ จากร้าน Super Sale เอก Super Sale Super Seller อ่านก็บอกเข้าถูกเถียวเนาะ8นะ ใน lazada นะ เดี๋ยวเราต้องแกะดูกันนะครับว่า ถ้าเราแกะอันนี้แล้วเนี่ยมันมีครบ 12 อันหรือเปล่า และแต่ละอันเนี่ยมันเปิดออกไหมเนาะ โอเคไหมลูก มันยังมีไฟไหมนะ เดี๋ยวเราเปิดแกะสดๆให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้ เราใช้มือฉีกเลย มันก็เปิดได้นะ เราเอามากองก่อน เราสั่งมา 12 อันนะ เราจะนับนะ มันสีเดียวกันหมดเลยเหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบแล้วครับ 12 อัน เย้ ผ่านไป1แล้วนะ ต่อไปเราก็จะมาเช็คดูทีละอันนะว่าแต่ละอันเนี่ยมันออกแล้วเป่านะ เพราะว่าเราเคยซื้อมาแล้วนะ ซื้อข้างนอกเนี่ย อันที่ใน DIY เนี่ย 70-80 บาทอ่ะ แต่นี้เราซื้ออันมาตกอัน 20 กว่าบาทมั้ง แล้วกี่บาทก็ไม่รู้จำไม่ค่อยได้นะ อันแรกต่อก่อนนะ เปิดผ่าน ออกแล้ว อันที่2นะ ผ่าน อันที่3นะ อันที่3นะ ผ่าน อันที่4นะ ผ่าน ลุ้นนะลูก อันที่5นะ ผ่าน อันที่6นะ ผ่านอีกแล้ว โอ้ครึ่งทางแล้วนะ ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะลูก อันที่7นะ ผ่านอีกแล้ว อันที่8นะ ผ่านอีกแล้ว อันที่9นะ ผ่านอีกแล้ว คนละปุ่มแล้ว อันที่10นะ ผ่านอีกแล้ว อันที่11นะ ผ่านอีกแล้ว อันสุดท้ายจะดีอะเป่า ไม่ได้กด <laughs> ปุ่มกดอยู่นี่ ผ่านอีกแล้ว ไฟมันจะมีหลาย step นะ อันนี้มันจะเป็น step แรก แล้วเรากดซ้ำอีกรอบหนึ่ง มันก็จะเป็น step ที่2นะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเป็น step ที่3กดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะหยุด กดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะมาเริ่มใหม่ กดอีกครั้งหนึ่งนี้ ถ้าเวลาปิดเราก็กดแช่ไว้นะครับ โอเค แสดงว่าร้านนี้ดีมากๆเลยนะลูกนะ เราซื้อมาจาก lazada นะ ร้าน Super Seller 8นะครับ จากกรุงเทพนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Super Seller 8ก็จะได้ไฟกระพริบกระพริบอย่างเงี้ย เราซื้อมา 12 อัน 1 โหลนะครับ ดีทุกอันเลยนะ โอเคนะ ก็ฝากเพื่อนๆที่สนใจนะ สนับสนุนร้านนี้ด้วยนะครับ เราก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไร แต่เห็นเขาขายของแล้วมีคุณภาพ เราก็อยากจะแนะนำนะลูกเนาะ โอเค หนูดีใจมากๆเลยที่เราจะได้ไฟ แล้วก็ถ้าเราก็จะติดตัวไปด้วยนะ เวลาที่เราไปไหนมาไหนเนี่ย ตอนกลางคืนนะเราติดตัวไปด้วย ถ้ามีใครที่เขาไม่มีไฟติดท้ายอ่ะ เราก็เอาให้เขา1อันนะลูกเนาะ เราค่อยๆแจกเนาะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ หนูดิน สวัสดี สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ